สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับสำหรับสำหรับผมครับตั้มเชียงใหม่นะครับ ก็ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ เมื่อคืนก็ นอนไม่ค่อยสนิทนะครับ ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่า ลูกเพาะนะครับ ไก่ที่เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆแค่นี้นะครับ เอาไปให้ซุ้มใหญ่นะครับ แล้วก็ วาสนาดีครับ ได้ชน หนึ่ง เอ็ม ครับ ตอนนี้ได้ได้ยินว่าเหมือนจะเพิ่มขึ้นนะครับ อ่าชนพรุ่งนี้นะครับ ใครติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครติดตามผมก็จะรู้นะครับ คลิปที่ผมลงก่อนหน้านั้นนะครับ เจ้าเลิศศิลานะครับ ผมแบ่งให้ไปอยู่ซุ้มใหญ่ที่น่านนะครับ แล้วก็ มีวาสนานะครับ แล้วก็ได้เปิดเปิดไฟแพงตามที่ผมคิดไว้เลยว่า ถ้ามันไปอยู่กับคนที่ มีความพร้อมนะครับ มีมาตรฐานที่ดีนะครับ ไก่ตัวนี้มันจะได้ชนแพง ผมพูดไว้แล้วนะครับ ผมพูดไว้แล้วนะครับ วันนี้ครับ มันเป็น มันเป็นเรื่องจริงครับ มันเป็นเรื่องจริงครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็คงได้ติดตามกันแถวหน้า ฟีด TikTok อะไรต่างๆ เฟซอะไรต่างๆครับ ที่ที่เขาจะมาพูดในส่วนของ ไก่ที่จะชนกัน หนึ่ง เอ็ม มีวิพากษ์วิจารณ์กันอะไรต่างๆนานา นะครับ เพื่อนๆก็จะไปสืบไปเลย นะครับ ไปดูได้เลยนะครับ สำหรับ ผมแล้ว เป็นคนเลี้ยงตั้งแต่เล็กมาตั้งแต่ตัวที่เล็กๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะภูมิใจนะครับ เป็นตัวแรกของซุ้มเลยนะครับ ที่ที่แบ่งเข้าไปปุ๊บแล้วก็ มีโอกาสกระโดดแบบก้าวกระโดดนะครับ ปกติมันต้องเป็น หลักน้อยๆขึ้นไป อันนี้คือจาก หลักหมื่นนะครับ ไปไปเอ็มเลยนะครับ ก็เขา คนเลี้ยงซุ้มใหญ่ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ ค่อนข้างที่จะมั่นใจครับ เพราะว่าไอ้เลิศศิลาตัวเนี้ย นะครับเท้าความไปก่อนเลย มันเป็นไก่ฉลาดนะครับ มันเป็นไก่ ไก่มีวิชาครับ ทำไมผมตั้งชื่อว่าเลิศศิลา เพราะว่านักมวยครับ เลิศศิลาปลาไหลใส่สเก็ตครับ เป็นสไตล์นั้นครับ นะครับ เป็นสไตล์นั้น มันมันมันเอาตัวรอดได้ครับ แล้วมันหาช่องตีได้ครับ มันมันมันจะพลิกแพลง สถานการณ์เองครับ ปล่อยไปห้านาทีแรกนะครับ ไม่มีอะไร เหมือนไม่มีอะไรนะครับ พอมันคุมจังหวะ มันหาช่องตีอะไรได้ปุ๊บนะครับ จังหวะนั้นนะครับ มันจะยาวครับ มันจะโชว์ครับ แล้วผมบอกแล้วนะครับ ว่าไอ้เลิศศิลาเนี่ย มันไม่ใช่เป็นไก่ที่ ที่ ยังไงอะ ที่มีแข้งหน้าเปล่าๆนะครับ มันไม่ใช่นะครับ หน้างอนมันก็ได้ครับ หน้างอนมันก็ได้ จะเข้ามาหยิบคางมันก็ไม่ได้ มันก็ถอดหนีครับ และที่สำคัญนะครับ มันจะมีแข้งหน้าไปทุกครั้งก่อนที่มันจะเข้าทำ หรือคู่ต่อสู้จะเข้ามา มันไม่ให้เข้าถึงตัวได้ง่ายครับ และที่สำคัญนะครับมันเป็นไก่แข้งหน้าที่ตีแต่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 ตาครับแต่หัวยายครับ ผมเอาไป เปิดไฟที่ที่น่าน ก็เสียเปรียบ ห้าสาม ก็ชนะมาตีแต่ตานะครับ แข้งเปล่านะครับ แล้วก็ ไฟที่สองให้พ่อตาไปผมไม่ได้ไป นะครับ ก็เสียเปรียบ สามสอง ก็แต่ตายตีตายอีกแล้ว นะครับตีแต่ตายอย่างเดียวครับ เหมือนแบบเตะฟรีคิกเข้าเลยครับ ก็ติดตาเซียนก็เลยแบ่งเข้าไป นะครับ แบ่ง ให้เซียนใหญ่ที่ เมืองน่านนะครับเมืองปัวนะครับเพชรเมืองปัวไปนะครับ ก็เสียเขรับไปดูแลนะครับก็ ส่งข่าวมาเมื่อวานนะครับผมนี่ตื่นเต้นเลยผมนึกว่าเขา เขาพูดพูดโกหก พูดเล่น พ่อตาก็โทรมานะครับก็ ปรากฏว่าเป็นเรื่องจริงครับ โอ้ผมนี่แบบอึ้งเลย นะครับเหมือนอึ้งเลย นะครับ โอ้ไม่ไม่น่าเชื่อว่ามันออกจากมือเราไปแล้ว มันสามารถที่จะไป ชนราคานี้เลยเหรอ ประมาณนั้นครับเพราะว่าเราก็ไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ครับ แต่ผมคิดไว้นานแล้วไงครับว่าถ้าตัวนี้มันไปอยู่กับซุ้มไหนที่ มีมาตรฐานอ่ะมันมันมันถึงครับ แต่อยู่กับเรามันแค่ มันไม่ถึงหลัก หลัก เอ็ม ครับแสนก็ยังไม่ถึงแล้วมั้งนะครับเราไม่ได้มีอาชีพ ในส่วนของ อ่า แบบอ่าแบบเขาอะครับเป็นอาชีพอะครับเลี้ยงไก่เป็นอาชีพอะเรามีงานประจำครับมันไม่ได้ เรื่องน้ำเลี้ยงอะไรมันก็มันก็ไม่ถึงเขาอยู่แล้วขนาดผมเลี้ยงงานประจำนะผมเอาไปสองไฟนะ มันยังบินยังเตะสุดๆถ้าตอนนี้มันอยู่กับซุ้มใหญ่พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเพื่อนๆคิดดูว่ามันจะขนาดไหน นะครับ เพื่อนๆคิดดูว่ามันจะขนาดไหน แต่ผมก็ไม่รู้นะครับไปไปดูของเขามาปุ๊บเนี่ย ของเขาก็ไก่แม่นเหมือนกันแต่มันจะอยู่ที่ว่ามันจะเข้าทางกันหรือเปล่าแค่นั้นเอง แพ้ชนะมันเป็นเกมอ่าเป็นเกมกีฬาครับผมไม่ได้ซีเรียส ผมแค่ดีใจแค่มันได้ชน หนึ่ง เอ็ม นะครับผมก็ดีใจละ ลูกเพาะเนี่ย นะครับเลี้ยงมากับมือครับปั้นมากับมือปั้นนานที่สุดเลี้ยงนานที่สุด ถ้าเป็นคนออมเปาะออมปล่อยนะครับ บ้านผมจะเรียกว่าออมเปาะออมปล่อยกว่าจะให้มันโตกว่าจะให้มันดี นะครับเซฟทุกอย่างรักเหมือนลูกเลย นะครับ แต่ไปอยู่ เปลี่ยนซุ้มนะครับเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นเทาราชันนะครับ สมกับ อ่าสง่าราศีกับชนแพงหน่อยนะครับอยู่กับผมเป็นเจ้าเลิศศิลา นะครับตอนนี้ไปอยู่กับเสียเคเป็นเทาราชัน นะครับ นี่คือประวัติของมันนะครับ เป็นของพี่สันตินะครับ พี่ชายนะครับที่ ให้ผมมาเลี้ยงนะครับ ตั้งแต่เล็กๆคู่หนึ่งนะครับ กิบปีกอะไรผมติดเองหมดติดเองหมดเลยนะครับพี่แกว่าไม่เอาไปติดเองเลย นะครับพี่ไม่ติดละ จับให้ไปคู่หนึ่ง ก็มาตั้งเหล่ากะว่าจะเอามา พัฒนานะครับโครงสร้างอะไรต่างๆกระดูกเอยนะครับ โครงสร้างเอยมันดีหมดเลยครับเจ้าเลิศศิลานะครับมันไม่เสียเปรียบครับมันได้ทรงหมดเลยคอยาวแข้งยาวหมดเลยครับ และที่สำคัญมันมันมันพิเศษตรงที่ว่า มันเป็นอ่ามีสายของ เจ้าเลดฟอร์ดครับ เจ้าเลดฟอร์ดครับเพชรสุวรรณฟาร์มหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ นะครับแล้วก็ มีสายของเจ้าทองสุขครับ เป็นคู่เกิดครับเรือนไทยโคราชครับ เนี่ยแหละครับ หัวไม่หัวไม่หัวไม่เป็นแบบนี้แน่นอนครับ ดิ้นตลอดครับ นะครับดิ้นตลอดครับ ลูกครึ่งไทยครึ่งนะครับลูกผสมก็ตีได้ครับตัวนี้ นะครับก็ตีได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับอันนี้คือประวัติของมันนะครับ ก็ถ้าใครติดตามนะครับ ไม่ใช่ว่าออกจากมือผมไปแล้วเป็น เป็นไก่ไม่มีเหล่าไม่ใช่นะครับ เป็นไก่มีเหล่าหมดเลยนะครับ แต่ตัวนี้แค่วาสนามันดี นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือผม ผมผมชอบไก่สไตล์นี้ ก็เลย เอ๊ เหมือนกับลูกของเราอะ เรียนเก่งครับเราก็อยากส่งเสริมให้ไปไปในโรงเรียนที่ดีๆเรียนที่สูงๆครับ ผมก็เลยตัดสินใจปล่อยไปครับตอนแรกผมก็จะไม่ปล่อยนะผมกะว่าจะเอาเป็นพ่อพันธุ์แล้วก็เลี้ยง ทำการแสดงที่เชียงใหม่แถวบ้านนั่นแหละครับเพราะว่า เอฟ ซี ก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ราคามันชนแพงไม่ได้นะครับ แล้วผมเอาไปชนที่เชียงใหม่มันไม่ได้คู่ครับมันนุ่มครับตอนนั้นผมเอาไปกำลังได้เก้าเดือนอยู่ นะครับแต่ตอนเนี้ยก็เกินละ สิบสอง สิบสามเดือนตอนเนี้ยนะครับตอนนั้นผมเอาไปชนะกำลังได้แค่ กี่เดือนละกำลังได้เก้าเดือนครับตอนที่ผมเอาไปที่ชนะ นะครับ ก็ นี่คือประวัติของมันนะครับดีใจครับก็เลยอัดคลิปเมื่อคืนก็นอนไม่หลับครับตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ เพิ่งรู้นะครับว่าไก่ชนเป็นเอ็มเนาะเขาเขาสืบราคากันเขาสืบคลิปสืบอะไรกันโหเยอะมาก นะครับเยอะมากเลยครับเขาสืบมาผมรับโทรศัพท์แทบ ไม่ไม่หวั่นไม่ไหว นะครับทั้งแชททั้งอะไร นะครับวันนี้นะครับเพราะว่าไก่ชนพรุ่งนี้เนาะ นะครับตอนนี้ก็ สอบถามเข้ามาเยอะนะครับเพราะว่า มันมันใกล้เป็นคนใกล้ชิดอะครับและอีกอย่างหนึ่งคือไม่ไม่น่าเชื่อว่าไก่ผมจะไปตีราคานี้ครับอ่ะเอางี้ดีกว่า นะครับ ก็ ก็มีเพื่อนๆหลายหลายคนนะครับ ส่งอ่าส่งข้อความมาถามอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ แม้กระทั่งเรื่องของเดิมพันอะไรต่างๆยังไงก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับพรุ่งนี้รู้เรื่องครับพรุ่งนี้รู้เรื่องนะครับอาจจะลงไปนะครับลงไปที่สนามบ้านใหม่นะครับ ลงไปดูครับไปเชียร์ลูกหลักสักหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็โอเคครับสวัสดีครับ